อยากรู้เฉยๆว่ามันเวลามันกัดแป๊บเข้าไปเลยมันจะวิ่งหรือมันจะถุยทิ้งเราจะได้รู้ไงเพราะว่าปกติเวลาตกกระพงใช่ไหมเราบอกอู้วัดไม่ทันปลากัดอยากรู้ว่ามันจะถุยของเราทิ้งหรือเปล่า ไปละลงไปไม้แรกนะเดี๋ยวถ้ามันกัดปุ๊บ คันจะกระเด้งไปอย่าลืมเตือนนะให้แมนกด spool ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวพอมันกัดปุ๊บวัด ลืมตัว ที่พื้นมันมีสาหร่ายหางกระรอกเยอะ เนี่ยกินละ
กดสปูน วิ่งว่ะ
วิ่งทุกคนคาบอยู่ ตอนนี้เหยื่ออยู่ในปากมัน
เหรอ
ใช่นี่ว่ายว่ายเข้าฝั่งแล้วมันมันว่ายเข้าฝั่งแล้วทุกคนนะสายมันจะไม่วิ่งออก อย่าแม่จะลองกระแทกอยู่นะ นี่ไปแล้ว
โอ้ปลาลากมันปลาช่อนเลย
หลุดแล้ว แปลว่าถ้ามันกัดปึ้งแล้วเรามันกระชากมือเราไปมันจะคายทันทีใช่ไหม
อ่า
เออเราจะได้เก็บไว้เป็นความรู้เข้าใจแล้วลองดูอีกไม้หนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้ขอปลาอีกตัวหนึ่งแมนจะกลับบ้านแล้ว อ้าวกินแล้วนี่หว่าทุกคน คาบอยู่นะครับคาบอยู่นะ
วิ่งว่ะวิ่งว่ะ
วิ่งวิ่งมันย้อนมันย้อนมันวิ่งย้อนเข้ามา
โอ้ งามตั้ง
ใช่มันวิ่งย้อนเข้ามากินตีลงไปยังไม่ทำอะไรมันกินแล้วอ่าเดี๋ยวแม่จะลองกระตุกคันดูนะทุกคนนะ อ้าวติดเลยคราวนี้
เป็นเละเฮ้ยโอ้โหไซส์สวยด้วย
<laughs> ติดเลยเอ้ารุด ตัวสวยด้วย
เขากำลังน่ารักเลยกำลังประจานเลยเนี่ย
เมื่อกี้จังหวะแมนวัดโป๊ะแล้วมันก็วิ่งออกแปลว่ามัน sensitive ต่อต่อเหยื่อมาก
แรงกระตุก
ใช่ถ้าปลาช่อนอ่ะแมนเคยตกปลาช่อนตีลงไปปุ๊บกัดเท็กซัส มันวิ่งแล้วมันหยุดวิ่งนะแล้วเรายังไม่มั่นใจว่าตะเบ็ดมันอยู่ในปากแบบในคอแล้วอะเราแค่ทำงี้เนี่ยตึ๊กตึ๊กมันวิ่งต่อแปลว่าอันนี้มันตึ๊กตึ๊กปุ๊บมันคายเลยทุกคน โอเคไม้นี้เอาตัวแล้วนะ เอาตัวเอาตัว อ่ะกัดแล้ว
ยังไม่ส่งไม่ส่ง
กัดแล้ว กัดแล้วครับผม เซตเบรกรอนะ เซตเบรกรอ
โอ้ย
ตัวเนี้ยตัวนี้วิ่งวิ่ง
โอ้วิ่งปี๊ดเลยวิ่งปี๊ดเลย
สามสองหนึ่ง
ปี๊ดเลย
สามสองหนึ่ง
วิ่งปี๊ดเลย
สามสองหนึ่ง
โอ้โหแต่นี้
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ใหญ่สวยสวยสวย
ข้าวผักบุ้งตายแล้ว ซี่เป็นร้อยไร่ ออก
โอเค เรียบร้อย
เลยอ่ะ
ได้เหมือนกันนะทุกคนนะสรุปเลยนะว่าปลากระพงมันก็ กัดแล้วมันกดส่งเหมือนกันนะแต่ว่าบ่อบุฟเฟ่เราก็ไม่ค่อยได้ทำตามเลยหรอกส่วนใหญ่บุฟเฟ่
กัดปุ๊บมาวัดเลย
ใช่วัดเลยเพราะว่าบ่อมันโล่งๆใช่ไหมล่ะแต่เนี่ยใต้น้ำมันมีสาหร่ายหางกระรอก ก็เลยต้องใช้พวกตัวนี้เวลาแบบดำๆน้ำไม่งั้นก็ใช้ผิวน้ำไปเลย
โอเค